เป็นบุญของชาวไทยในชาตินี้ ที่ไทยมีจอมกษัตริย์เป็นฉัตรแก้ว คุ้มครองไทยทั้งชาติให้คาดแคล้ว ปัดภัยแพ้วชาติรอดอยู่ปลอดภัย ด้วยพระราชปณิธานประสานสุข เพื่อดับทุกข์สร้างสรรค์นิรันดร์สมัย สมาคมสื่อร่วมถวายพระพรชัย จึงร่วมใจน้อมเกล้ากตัญชลี เชิญบุญญาพระไตรรัตน์พิพัฒน์ผล ประสิทธิ์สิ่งมิ่งมงคลเฉลิมศรี ขอพระองค์ทรงพระเจริญนิรันดร์ทวี ทุกปราตรีทิวาการเนิ่นนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พันจ่าอากาศเอก นพดุล ใจอารี นายกสมาคมสื่อสารมวลชนพิษณุโลก นายกสมาคมนักหนังสือพิมพ์ภูมิภาคแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยสมาชิกคณะที่ปรึกษาและสื่อมวลชนทุกแขนง